เฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาให้แนวทางรัฐบาลไทย ของสูตรมามืดเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาหั่นก็เข้าตัวกลับเนาะพี่น้อง เข้าตัวกลับ เข้าตัวเน้นอยู่ แต่มันเป็นตัวกลับ เลขวินมัน 1 กับ 2 แล้วก็เลขประกบนี่ก็คือ 5 6 7 มันก็มาทั้ง 6 มาทั้ง 7 เนาะพี่น้องเนาะ 7 ก็มาอยู่ล่าง แต่เลขกันวินนี่มันก็มีแต่แค่ 1 กับ 2 คันบ่มี 3 ก็ซั่น คันมี 3 ก็สิเข้าบนเข้าล่างเนาะพี่น้อง ส่วนเลขวิ่งก็ให้ 1 กับ 2 ก็ให้เน้นที่ 2 มันก็เข้าหลัก 2 อยู่เนาะพี่น้อง แต่มันเข้าตัวกลับ เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ กลับมาเบิ่งสูตรของมัน งวดที่แล้วมันได้ 1 กับ 2 นี่ เห็นบ่พี่น้อง มันได้ 1 กับ 2 นี่ มันก็มาที่ 2 มันก็มาที่ 2 เนาะพี่น้อง นี่ มัน 62 นี่ บาดนี้ สูตรที่ 2 นี่มันได้ 5 6 7 นี่ มันได้ 5 6 7 มันก็มาทั้ง 6 มาทั้ง 7 มาทั้ง 6 มาทั้ง 7 มาเบิ่งงวดวันที่ 1 ตุลาบัดนี้ งวดวันที่ 1 ตุลามันได้ 8 กับ 9 อันนี้มันได้ สูตรที่ 2 นี่มันได้ 1 2 3 เนาะพี่น้องเนาะ มันได้ 1 2 3 นี่ มันได้ 1 2 3 เอามาตามกัน เอาพี่น้องเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาเนี่ยเด้อ สถิติของมันมันก็เข้าดีเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เข้าดีเดินดี มันก็มาดี สูตรมามืดมันก็เข้าดีมาดี ให้เบิ่งอันซุมตัวทาสีชมพูนี่ก็คือ เลขมันมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละสูตรมันมา นี่แหละ ก็สิมาจับใส่กัน มันสิมาลักษณะนี้ แอดก็สิมาเขียนตัวใหญ่ให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็นบ่ 8 กับ 9 1 2 3 อ่ะ มาเบิ่งนำกัน เอฟซีบ่มั่นใจก็ไปไล่เบิ่งเรื่อยๆ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ มีคลิปย้อนหลังให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คลิปย้อนหลัง มีเบิ่ง มีวันที่ให้เบิ่ง 1 ตุลา วิน 8 9 1 2 3 อันนี้คือเลขวิน กับบนล่างคือเก่า เลขบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับ 8 ก็วิ่ง 8 กับ 9 เน้น 9 8 กับ 9 เน้นที่ 9 หมด แม่นหยังเนาะบาดเนาะ เอา โอ้ เผ็ดไหม จับคู่ก็ตาม จับคู่ก็ตามนี่เนาะพี่น้อง 9 1 9 2 9 3 จับออกมามันสิได้หกคู่หกหางคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เลขนี่มานำกันได้เด้อพี่น้องนี่เลขบ่ได้ปักหลักนี่มานำกันได้ คือ1กับ2สิก็มานำกันได้คือ3 1สิมาได้แต่13นี่ก็บ่มาดอกพี่น้องมันบ่เคยบอกบ่เคยมา เลข13เฮา3 1สิก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ มานำกันได้เลขมานำกันได้81 82แล้วก็83เอาบาดนี้ พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อเอายังพันนี้ยังมี ตัวเน้นตัวเด่น เน้นก็คือ ส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องตัวเน้นเนาะตัวเน้นตัวเด่น คือหยิบยาก ส่วนตัวเน้นก็เน้นเอาเลขวิ่งเน้นที่เก้าแล้วพี่น้อง เน้นที่เก้าแล้วเน้นติดเก้าได้พี่น้องเด้อเน้นติดเก้า ส่วนตัวเน้นเน้นติดเก้า เน้นติดเก้านี่แหละพี่น้อง ติดแปดตัวกันตัวร่อง81 82 83นี่ตัวร่อง ตัวเน้นนี่ติดเก้า เอา ถ้าสีเติมสีแล้วพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ เลขติดเลขวิ่นก็คือนี่แหละ8 9 1 2 3วิ่ง8กับ9เน้นที่9ส่วนตัวเน้นก็คือติด9 9 1 9 2 9 3ตัวร่องนี่ก็คือ81 82 83 6คู่6หางบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ6คู่6หางบนล่างไปกลับเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมากระจัดขัดกระพาน ชอบตัวแดงหาซื้อลอตเตอรี่กันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม